สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ โดมสัตบุรุษนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ปางอุ๋งนะครับ พบกับเมฆหมอกนะครับ แสนจะสวยงามนะครับกำลังลอยขึ้นจากพีนเอผิวน้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดยาวครับนักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เมื่อคืนหนาวมากครับ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศานะครับ จะ ไม่ค่อยเย็นเท่าดอยอินทนนท์นะครับ ดอยอินทนนท์เมื่อวานนี้แปดองศานะครับ นะครับ สภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ล่องแพนะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ ใครสนใจที่จะมาพักผ่อนหรือมาเที่ยวนะครับ ก็ มาได้นะครับ แพนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อคันนะครับ นั่งได้สองคนนะครับ สามคนกับคนพายนะครับ ดูสภาพบรรยากาศแถวนี้ครับ รอบๆก็จะเต็มไปด้วยสวนสนนะครับ พื้นผิวน้ำก็จะมีไอหมอก นะครับ แต่ถ้ามาตอนเย็นจะจะยังไม่เห็นไอหมอกครับ ไอหมอกจะขึ้นเฉพาะตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่เห็นหงส์นะครับ เขาบอกว่าจะมีหงส์ขาวสี่ห้าตัวครับ แล้วก็หงส์ดำนะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านเอามาปล่อยไว้นะครับ เมื่อวานเห็นสองตัวสีดำนะครับ แต่ตอนเช้ายังไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมเที่ยวแถวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ